Audio Jungle.
สวัสดีครับ พ้อกันยามแลงครับพี่น้องครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่ขึ้นมาโคราชเนาะ วันนี้ก็ขอลงเถอะ กำลังไปหาซื้อของครับพี่น้อง ของใช้ของสอย หลังจากที่มาเฮ็ดงานก็บ่ได้เอาไปไส เฮ็ดแต่งานอย่างเดียว แล้วเก็บตัวอยู่กับบ้านเนาะ เลยมื้อนี้ของใช้เบิด ถือโอกาสออกมาเบิ่งตัวเมืองโคราชเนาะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโคราช ว่าสถานการณ์เป็นแนวใดแน่ ช่วงโควิดเนาะ ช่วงนี้ก็วันนี้วันที่ 13 เนาะ วันอาทิตย์ที่ 13 เดือนมิถุนายน โควิดโคราชก็มีติดเรื่อยๆครับ ลางมื้อก็มี ลางมื้อก็ 10 กว่าคน ลางมื้อก็แปดเก้าคน อย่างมื้อนี้ก็มีเก้าคนบ่ เก้าคนก็มีปากซ่องเนาะหลายเนาะ ปากซ่องนี่หลาย ประจำติดตลอดเลยปากซ่อง ปากซ่องซึ่งมีห้าคนบ่ มื้อนี้มีเก้าคนนะทั้งหมด มีอยู่เฉลิมพระเกียรติท่าช้างนี่คนหนึ่ง ก็มีอยู่ไสอีก บัวใหญ่บ่ รวมๆแล้วเก้าคน สถานการณ์ก็ โอ้ ยังตาย้านอยู่ครับ พูดถึงว่า เพราะว่าคนยังเข้าออกเข้าออกอยู่ จักกับไผเป็นไผมาจากไสเนาะ ส่วนหลายก็ไปสัมผัสคนป่วยมาจากกรุงเทพฯ มาจากพื้นที่สีแดงก็ติด ก็บ่แม่นคนในพื้นที่หรอก ก็เป็นผู้นำเชื้อมาให้คนในพื้นที่เนาะ เฮาก็ย้านไปเนาะ
เสียงเนี่ย
เพราะว่าในกรุงเทพฯมันก็ติดมื้อละ 2-3 พัน ในข่าวเพิ่นบอก นะ โรงเรียนก็จะเปิดครับ มื้ออื่น มื้ออื่นนี่แหละ วันจันทร์เนาะ นะครับ โรงเรียนรัฐบาลเพิ่นก็สั่งเปิดแล้ว จะว่าไงเนาะ คนย้านก็ย้าน คนให้เปิดก็ให้เปิด บ่เปิดก็จะเปิดยามใดเนาะ บ่มีวี่แววว่ามันจะเปิดเป็น ในกรุงเทพฯมันก็ 2 หลัก 2 หลัก 3 นี่คือก็ ที่อยู่จั่งซี้ก็ประมาณเป็นปีเป็นเดือนเป็นจนกว่าจะได้วัคซีนครบทุกคนหมดละ ยามใดก็จะครบ โอ้ นัดฉีดอยู่สามเทื่อ สามเที่ยวแล้วผมเลื่อนไปเลื่อนมา เลื่อนไปเลื่อนมา ไปมากินวัคซีนบ่มี จนบ่ได้เลื่อน จนบ่ได้นัดหมด โอ้ย มีแววจะได้ฉีด แต่ว่าจะบ่ได้ลงทะเบียนใหม่แค่ไหน เขาบอก สอง อสม. ลงให้มันก็ไปลงหมอพร้อมไม่เด้อ อันนี้คือสิบ่ได้แค่ไหนบุ ผมลงผ่าน อสม. เนาะ นี่คือบรรยากาศในตัวเมืองเนาะเอาให้เบิ่งกลับขับไปเบิ่ง นี่สถานการณ์ประมาณนี้ครับวันอาทิตย์เนาะ คนก็สิประมาณนี้ครับไม่ค่อยหลายวันอาทิตย์ วันธรรมดาก็สิคนก็สิหลายกว่านี้อยู่ ช่วงนี้ก็3 โมงจะ4 โมงแล้ว ผมหวังว่าเปิดโรงเรียนมื้ออื่นนี่เชื่ออย่าให้มีติดเด็กน้อยครับโอ้ลำบาก ติดเด็กน้อยมันลำบากเลย ต้องกระจายในกลุ่มเด็กน้อยเนี่ยกลุ่มระวังมันมีน้อยเนาะ คนใหญ่เขาก็ยังหัวจักระวังกันก็เด็กน้อยไปหากันนี่ ยังผมว่านี่ให้เป็นนั่งเว้นห้องเรียนที่ว่าไปซับมือ เลขที่เรียน คนละอาทิตย์นี่ โอ้มัน ได้น้อยมันบ่เกี่ยวกันในห้องเรียนผมว่า ในห้องเรียนมันก็ได้อยู่แต่ว่าการเบิดคาบเรียน เพราะว่าช่วงชั่วโมงว่างที่เด็กน้อยก็พบปะกันก็จังไดก็แล่นหากันเนาะ เด็กน้อยเนาะ ก็ต้องแล่นเรียนน้ำกันกินน้ำกันที่เขา โอ้มันก็เสี่ยงแฮงอยู่ มาตรการโรงเรียนว่าจะเฮ็ดแบบใดก็บ่ทันฮู้นำเพิ่นเนาะเดี๋ยวไป โรงเรียนมันก็จะฮู้มัน มีใส่แมสจังไดแบบใด จำเป็นต้องเปิดเนาะมันหยุดโดนแล้วนักเรียนก็สิเบิดปีเบิดนั่นไปก็สิบ่ได้เรียนหนังสือ บ่มีความรู้ บ่ได้หยังเพิ่ม เรียนออนไลน์ก็คนสอนก็บ่ค่อยเพิ่นก็บ่ถนัดเนาะ เมืองไทยก็ถือว่าใหม่ในการสอนออนไลน์ คนเรียนก็บ่เข้าใจ จำเป็นต้องไปอะ ตรงไหนก็จะปลอดภัยอยู่แล้วโคราชเขาก็ถือว่าบางเติบนี่เรายังว่าซื้อของร้านนี้แล้วครับไฟสตาร์มาโค โอ้วันนี้ไฟโดนนะว่าได้ไทยคลิปโดน
ผมก็ยังไปขับมัน
นี่ตลาดที่ผมมาซื้อของที่ว่ามี ไอ้แม่ค้าที่ขาย อย่างขาย ข้าวคลุกกะปิดังๆ แซ่บๆนี่ตลาดนี้นะครับที่เปิดตลาดน้ำเสา แซ่บ ลูกค้าหลายครับขายแป๊บเดียวก็หมดแล้ว น้ำผลไม้ ก็มีกล้วยทอดผม ซื้ออะไรหนู
เลือกดูทางนี้แบบจะสวยกว่าทางนี้ไม่ค่อยสวยแต่ว่าเขาส่งแพง
ไฟสตาร์มาโค
จริงค่ะจริงเรารับเข้ามานะของเราเองนะเนี่ยพอมาส่งค่ารถค่าน้ำมันเขาก็บวกมาไง
ซื้อของใส่ของสอยประมาณนี้ครับ แฟบสบู่ยาสีฟันของใส่ในครัวเรือนเนาะ ร้านนี้เป็นรับบัตรประชารัฐ สินค้าไม่ใช่สีมาครับ
มองไม่เห็นอ่ะ
ของคู่ครัวไทย
โอ้นี่ 59 บาท
ขวดใหญ่
ก็58อันนี้ขวดใหญ่108 บาท
ใส่ น้ำมันมะพร้าวครับนี่ตัวนี้กินดีนะครับ มันว่าเป็นไขมัน อิ่มโตเนาะ ว่าเป็นไขมันสะสมเนาะไขมันดี เอาตัวนี้ นี่ขาดไม่ได้ครับ
มันน้ำสิ
<laughs> ตรงนี้ตัวนี้ครับกับไข่ ช่วงกักตัว เครื่องดื่ม หมด ถึงพันไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ถึงพันเนี่ย งบเหลียวยุ่ม1,000ครับ ใส่เบิดก็อยู่ โครงการมันก็จะเบิด
อ่ะ
โอ้เรียบร้อย วันอาทิตย์นึงก็จะปิดร้านปิดซองทีแล้วครับ อันนี้อยู่ ถนนชุมพลเนาะ
เอาที่บ้าน เลยนะ
คือกล้วยเลยนี่ นี่ไงหวีจักบาท
เหลือ40
อ๋อหวีละ40 บาทกันเองขายไม่รู้ขายมาได้ ตัวน้อยใหญ่ครับ อ่ะโอเคครับเนาะประมาณนี้ละมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวมาซื้อของใส่ของซอยต้องนี่จะออกมา เข้าบ้านแล้วว่าได้ไปใส่แล้วว่าได้ปกติก็จะไปหาเที่ยวนั่นเที่ยวนี่กินนั่นกินนี่ ช่วงนี้กักตัวครับ ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งพอชั่วโมง อ่ะโอเค นี่คือสี่แยกหลักเมืองพี่น้อง ถนนใจกลางเมืองเนาะทั้งขวานี่ก็เป็นศาลเพิ่น
ตามนั้นนะ
สาธุ มันไม่มีสีสุข โรคภัยไข้เจ็บหายจากโรค นี่คือเป็นร้านข้าวต้มช่อดวงใจเป็นร้านข้าวต้มป๊าดคู่ราชก็ว่าได้เด้
เขาก็เปิดไว้อยู่นะ
ร้านเก่าร้านแก่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แซ่บสุดร้านนี้ ว่าแต่มารีวิว
เขาขาย อาหารสั่งตก
ขายข้าวต้มขายข้าวต้มขายอาหารพร้อมอาหารตามสั่ง ช่อดวงใจช่อดวงใจนี่
เหมือนร้าน
มันอยู่โคราชก็ได้ยินร้านนี้โฆษณาในวิทยุแตะกอนโฆษณาในวิทยุชุดทีมชาติไทยครับชุดนักบอลนะ
กี่บาท
หลายบาทได้นี่
จะบาทออก
มีสีดำสีน้ำเงินเนาะ ตัวสีน้ำเงินไม่แถบดำแถบดำพร้อมไหม
โอ้ยยังซื้อ
แล้วก็มีรูปช้างแล้ว ก็เรียกว่าเป็นห่วงเลย
ทีมอะไรพอ
นี่ฮะเป็นร้านขาย แล้วมันจอดขวางทางเขาด้วยก่อน มีรถค่อนข้างติดนะครับ เลยพุ่นก็เป็น อนุสรณ์คุณหญิงย่าโมเนาะเลยเป็นหนึ่งก็เป็น สวนหลักเลยไปพุ่นก็เป็นตลาดแม่กิมเฮง นี่ก็เป็นโรงแรมสกลนะครับนี่โรงแรมสกล ทันสมัยแฟชั่นเนี่ยผมก็มาซื้ออุปกรณ์ตัดเย็บร้านนี้นะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยก็ปิดร้านเนาะวันอาทิตย์นะ ผมมาจอดให้รถติดหรือเปล่าเนี่ยสาธุ
มีแมวขวบด้วย
หลังย่ำ
แมวขวบเหรอ
นี่ประตูชุมพลนี่เขาบอกว่า ผู้ใดมารอดนี่จะได้กลับมาโคราชเพื่อที่จะเป็นเขยโคราชเพื่อจะเป็นไผ่โคราช
จริงเหรอแม่
แม่นเด้แม่คุณเคยมาหลอดใช่ไหม เนี่ยมันอยู่โคราชเลย
ศักดิ์สิทธิ์อะไรตัวแต่มาอยู่โคราชเลย
สิ เนี่ยมันอยู่ห้องมาหลอดตอน
เป็นจริงๆนี่ยายบึงนี่เป็นคนเจอกับตัวเองครับนี่ไม่ได้
เดี๋ยวเกี่ยวกับตัวเองเลยนี่เป็นเรื่องจริง
แต่ก่อนไม่ได้อยู่โคราช มารอดทีเดียวมาได้ผัวโคราชจอย
เขามาแต่เขามาอยู่ในโคราชเลย
มาอยู่โคราชเลย ข้างหน้ายาโมนะพี่น้องเอาไหนไปข้างหลังนี่ข้างหน้า เราก็จะเลี้ยวไปตรงตลาดแม่กิมเฮงตรงนี้ครับ
เอาพ่อเคยไปหลอดไปไหม
เนี่ยพูดนั้นมาไหวยาโมเขามาไหวตรงนี้เขามาซื้อทุบดอกไม้ตรงนี้
สาธุ
แล้วก็มาไหวอยู่นี่ นั่นเห็นว่านี่นักท่องเที่ยว
ขอให้โคราชปลอดภัยเด้อ
ว่า
แม่เกิดโคราชนี่ลูก
มีก็มีเจ้า
เนี่ยไปทางไหนก็ไปทางนี้
ไอ้ที่ก็ได้ขอพี่ก็ได้
นี่
นี่มีร้านกาแฟอเมซอนตรงนี้ครับ
นั่นเด็กก็ยังมีอยู่
แต่ว่าคนมันเป็นตอนนี้คนไปกินมันอันตรายเนาะมันเป็นห้องแอร์
เป็น มันเป็นห้องแอร์ไม่ใช่โอเป็นแอร์
ก็เป็น
เอาแล้วแม่ทำไมไปทำงานไกลจัง
อันนี้ก็เป็นสวนรักเนาะของ
เฮ้ยต้องไปหาทางทำ
ตลาด แม่กิมเฮงนี่ก็ไหว้แล้วล่ะอันนี้มีตลาดเบิดมือเบิดคำ
ตลาดเบิดมือเป็นบ่
ตอนน้ำเลี้ยง กับสำเนียงเจ็บเลื่อนเจ็บแล้ว มองในไฟใหม่เหรอ
พวกเขาเอ็ดไม่คนนี้
เลยไปคนเดียว
นี่อันนี้ตลาดไม่กินเองเหรอแม่ เพิ่งรู้
แต่ก็เลยสื่อซื่อ
วัดสแก
เอาไปกินมันสบายท้องนะวะ ตั้งแต่เข้าเทศเลย
โอ้มันทอลุก โอ้ยมันจะมาซื้อผ้าร้านบ่เปิดจ้อย มาอยากเนาะก็เลยมาไปเลยดิ
อืม
ตะฟู อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเต็มยำแรงนะครับเนี่ย
แรงก็ขายจะเนาะ
ก็จะเฮ็ดขายอาหาร สตรีทฟู้ดเนี่ยตอนนี้ ถนนเส้นนี้ยาวไปหู
แต่ว่ายังเว้นบ่มีจิบยังวะ บ่เป็นดอกแรง
อันนี้คือโซนโรงเรียนนะครับพี่น้องนี่เมื่อกี้เกิดเรื่องมาจากโรงเรียนเมืองเนี่ยโรงเรียนหนูจ้อยนี่ คนนี้
นี่อนุบาล
มาโรงเรียนอสนอาชีวะแล้วก็มาโรงเรียนอนุบาลเมือง แล้วก็ต่อไปในสุร นารี สี่หาโรงติดกันนี่โซนโรงเรียนนี่ เมื่ออื่นก็จะได้ทำการเปิดเบื้องเรียนแบบใดโครงการแบบใด ไหนนะครับเมนูแรงมื้อนี้ครับ จากไปตะลอนในเมืองเนาะ <coughs> ได้ปลาเผามามื้อนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ตลาด RN Night ไปกันย่าง บ่หลายนะครับ ลงไปคนเดียวก็ย่างซื้อลงมา ปลาคือตัวใหญ่แท้ ปลาตัวใหญ่เลย จักบาทเนี่ยใช่เนี่ย
160
บาท160ประมาณโล2 ขีดเด้อใส่นี่เนาะ เผาก็เผาใส่ ขิงไข่ตัวนี้ กินเป็นเมี่ยงครับพี่น้อง เป็นวันอาทิตย์เนาะ อากาศอึมครึมอึมครึมก็ฝนที่ตกแต่ก็เลี้ยนไปปล่อยแล้ว
ถ่ายตอนแล้วก็
ถ่ายแล้ว คนชอบถ่าย
มาไป
แม่
ปลานิลเผาเกลือ
เดี๋ยวหนูไล่ให้
คือน้องพี่น้องครับพี่น้อง
ตัวนี้
ขออากาศไทยคลิปยาวเลย
ซีฟู้ด
กินปลาตัวใหญ่อยากกิน ให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันจะแซ่บตรงไหน กินนี่ต้องกินในเบิร์ดพี่น้องกันข้างคืนนี่ไม่ได้กินรสเนี่ยแข็งก็รอไม่ได้กิน แล้วก็ ต้องแกะเนี่ยเอาใส่ถ้วยไว้ ตรงแวงสิ ขันนู้กินดูบัดสมมติกินดูบัดนี่เดี๋ยวซีกหนึ่งข้างล่างเลย มาเมื่อล้างมากินว่าอะไรเค็ม ว่าแกะมันซึมก่อนเนี่ย อันนี้ต้องแกะเนี่ยเอาไปใส่ถ้วยมันกินกับว่าแซ่บเพื่อ กินต้องกินในวัตทีเดียวเลยครับ ใส่ละ160 บาท ซื้อก็ประมาณโลละโคราชละร้อยก็ประมาณ85 บาท ต่อโลนะประมาณโล2 ขีดนะ โลหนึ่งโล2 ขีดโลขีดหนึ่งเนาะ
โอ้ยประมาณ8 ขีดเท่านั้น
หาว่า
นี่
โลงไม่รู้เลยตัวใหญ่ไปนะ โลกว่า ข้าวเผาจอ ข้าวน้ำจิ้ม กินเป็นเมียงเลยมั้ยเนี่ย ขนมจีนเดียว ขอช้อนให้พ่อ ช้อนเด้อ นี่ก็จะแถมให้ขนมจีน แบบนี้แล้ว
เอาเธอ ไปเอาซ้อนอีก ทำไมไม่เอามาให้ครบ
เนี่ยปลาใส่สิ
มาสองอันเด้ ช้อน แม่จะตักอันนี้แม่จะตักข้าวนะ
ไม่พ่อนี่ วิธีการกินก็กินแบบนี้แหละผมตามกินตามสูตร ปึ๊บทำน้ำจิ้มใส่ ผักก็มีดิ มีบักแข่ง
มันมีหมองวาง
แข่ง
อืม
<laughs> ดูดาวแล้ว ครับ จะได้ ผักมาเลย
เอาช้อนกิน เป็นซีฟู้ด
นี่แบบนึงกิน
เหลือง สีส้ม
มันเป็นเหมือนไฟ สลับเลย
ซีฟู้ดเป็นไงน้ำจิ้ม
อร่อย
น้ำจิ้มมีสองอย่างเนาะ คำแยกคนหรือว่าขนมจีนเนี่ย แบ่งออก
ขนมจีนซอสแค่เดียวแม่
อืม
ยังไงนะมัน
มันไปซื้อมาเพิ่ม
จะต้องกินปลานี่
เนี่ยปลา
ผ่านซื้อมาเพิ่ม ไปซื้อก็ออกมาเลย อยากไปนั่ง
ตักน้ำจิ้มนี้ใส่
เลาะอะไร
นี่อร่อยเนาะ
น้ำจิ้มนี้อร่อย น้ำจิ้มก็แซ่บไปดีพี่น้อง คำอาซียังน้อยเด้อ ไม่พ้นเขาไปคนเดียว พอแล้ว
โอ้ยยังไม่กินเบิดมันอิ่ม มันสมุน
เมื่อที่เขากิน
อืม
นี่ก็ยังก็เขาเดียวนะ
อืม มันไม่เปิ้นเขา
เนี่ย
เนี่ยมันดันตัว
ผักอะไร เพาะเทแคบ กินสามคำตะก็อิ่ม แล้วก็เที่ยวมากิน หอม หอมมาก เนาะขอบคุณว่า ถือบางเส้นนะพี่น้อง คลิปตอนอย่างหลังจากที่เข้าไปซื้อของในตลาด แมคโครไปซื้อเสื้อผ้าหรือยังกะเรื่องนี้ก็ได้อาหารในนี่นะเป็นปลาย่างปลาเผา <coughs> ไปเบิ่งประมาณนี้นะพี่น้อง